สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาต่อรีวิวกันให้ดูนะครับ กับตัวเด็ดครับ ตัวนี้หายากมากๆนะครับ Yamaha อี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่งสี่ ซี นะครับ เป็น Power Mixer รุ่นใหม่ออกมานี่ครับ มือสองนำเข้าจากต่างประเทศพร้อมใช้สวยๆอีกแล้วนะครับท่าน มี อี คิว ให้มี เอฟเฟกต์แท้ให้ Power นะครับกำลังขับสูงสุด ห้าร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ มี limiter ให้ด้วย มี phantom ให้ด้วยและ F นะครับ เอฟเฟกต์ระดับ เอส พี เอ็กซ์ เลยนะครับ ตัวนี้มีไมค์ mono ถึง แปด ช่องนะครับ งานเล็กๆ สบายๆนะครับ แล้วก็มีสเตอริโอให้นะครับตามนี้เลย สามารถต่อเอฟเฟกต์นอกได้ครับ เพราะว่ามี aux send ให้นะครับ สองชุด ด้านบนจะเป็น gain นะครับ gain สัญญาณมีคอมเพรสเซอร์ให้ หก เม็ด หก ไมค์นะครับ อี คิว สี่ เม็ด aux สอง aux นะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับ สวยๆ อันนี้คือด้านหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเครื่องกัน ด้านหลังเครื่องก็สามารถต่อออกลำโพงได้เลยนะครับ ยามาฮ่าเครื่องนี้แท้อินโดนีเซีย ร้อยโวลต์นี้ไม่ต้องสนใจเราแปลงไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วนะครับ เสียบไฟบ้านได้เลยนะจ๊ะ นี่ ด้านหลังผมต่อลำโพงอยู่นะครับ มีสเปคเขียนอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ โอเค ในตัวอย่างเราต่อลำโพงสูตรที่ทางร้านทำขึ้นมานะครับ สิบสอง นิ้ว ดังดีมาก เดี๋ยวเรามาฟังกัน เอฟเฟกต์เนี่ยหวานเจี๊ยบเลย เอฟเฟกต์ดี เอฟเฟกต์นี่ดีกว่าตระกูล เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหกหก เนี่ย เอฟเฟกต์สู้ไม่ได้ เอฟเฟกต์ตัวนี้ เอส พี เอ็กซ์ เทียบเท่ากับ เอฟเฟกต์ที่มันอยู่ใน Mix เอ็ม จี ยี่สิบสี่ทับสิบสี่ ตัวใหญ่ที่ผมขายไปนะครับ อี คิว เสียงใสมาก อ่ะ เรามาฟังกันตัวอย่างเปิดจากนี่อะไรครับ โทรศัพท์บ้านเรา แป๊บหนึ่ง อ่า นะครับ นี่ รับงานสบายขึ้นท้ายรถเก๋ง เล็กกระทัดรัดเสียงดีมากครับ
This ain't what you want. This ain't what you want. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the kind of making steps to the top. You flames up and put up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. While I know the flow harder than a scotch bonnet. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Say what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known to spit vicious, release bombs, they go tick, tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm out here fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I trust this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Everyone's become addicted. If I write it down, I live it, feel no cap, and I be
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
นะครับ เสียงดีมาก เสียงใส เสียงแน่นนะครับ วัตต์เต็ม สบายๆครับ เพราะยังไงก็เป็นของแท้จากยามาฮ่านะครับ ตัวนี้เสนอขายราคา สามหมื่น บาท รับประกันให้ สาม เดือนเต็ม กับสภาพแบบนี้จะหาได้จากที่ไหนอีก แล้วก็ฟังก์ชันครบขนาดนี้นะครับ เราไปซื้อ mix ยามาฮ่าแล้วเรามาซื้อ อี คิว เรามาซื้อเอฟเฟกต์แยก ราคาก็ไม่เท่านี้แหละครับ แพงกว่านี้แน่นอน ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ mix นะครับ เซอร์ยามาฮ่าเป็น Power Mix นะครับกำลังขับ ห้าร้อย วัตต์ มี อี คิว มี เอฟเฟกต์ มี Limiter ให้ครบ ระบบนะครับ วาย เอส Processing สนใจก็ติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ หรือใครอยากจะเปิดกับลำโพงชุดนี้ก็มายกกันไปที่ร้านได้ ขายกันราคาไม่แพงกับเสียงแบบนี้ที่คุณจะต้องร้องว้าวเลยนะครับว่าทางร้านเรานะครับ สั่งผลิตนะครับ เน้นเสียงที่คมชัดกลางเด่นสดใสนะครับ ก็ยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ครับ มีเครื่องเดียว มาก่อนได้ก่อน ช้าอดหมดตามเคยครับผม